กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ทางกลาโหมทางกองทัพ ออกมาเชิญชวน คนที่เห็นต่างมาคุยกันเพื่อลดความขัดแย้ง ฟังดูผิวผิวเผินๆแล้ว ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ผมคิดว่า ไอ้ความขัดแย้งที่จะเรียกไปคุยกันกับคนเห็นต่างเนี่ยกองทัพคิดยังไง ความขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในขณะนี้ เกิดจากกองทัพเกิดจากเหล่าทหาร ที่หลงตนเอง และยึดอำนาจ อธิปไตยจากพี่น้องประชาชนไปคือทำการก่อการรัฐประหารก่อการกบฏ นี่คือต้นเหตุตามหลักอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ต้นเหตุของปัญหาคือการกบฏการรัฐประหาร ครั้งแล้วครั้งเล่าครับ จัดการปัญหาอะไรไม่ได้ก็ใช้กำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งเป็นเงินภาษีอากรของประชาชนซื้อมาทั้งนั้น แล้วอยู่ๆจะชวนคนเห็นต่างไปคุยกัน ผมถามว่านักโทษการเมืองในปัจจุบันนี้มีกี่คนครับ กี่พันคนที่คุณขังไว้ หรือว่าคุณกำจัดเขาโดยวิธีต่างๆมีกี่คนนี่คือความขัดแย้งกองทัพออกมายอมรับสิครับ ชวนคนไปคุยเพื่อลดความขัดแย้งตัวขัดแย้งคือกองทัพคือทหาร ปกครองบ้านเมืองมา8 ปีก่อนหน้านั้นอีกครับ มันไม่ทำให้ประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ตัวทหาร การกบฏนั่นแหละทำลายประชาธิปไตย ดึงประเทศชาติถอยหลังเข้าของ เดี๋ยวนี้ทหารก็เพ่นพ่านอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การเมืองทุกกระทรวงทบวงกรม มีกอรมนมีรองผู้ว่าทหาร ทหารอยู่ในตำแหน่งการเมืองเป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นโน่นเป็นนี่ทหารทั้งนั้น ถ้าจะคุยกันนะครับผมว่าให้ทหาร พวกเหล่านี้กับกรมกองเสียก่อนได้ไหม ไปทำหน้าที่ทหารของท่าน ไปปกป้องอธิปไตยเป็นรั้วของชาติ ไม่ใช่มายึดบ้านประชาชนแล้วก็อ้างโน่นอ้างนี่เอาความชอบธรรมให้ตนเองมาปกครองบ้านเมืองทำให้บ้านเมืองถอยหลังเข้าคลองแก้ปัญหาไม่เป็น ไม่มีวิสัยทัศน์ไม่เข้าใจหลักการเงินการคลังเศรษฐศาสตร์กฎหมายระหว่างประเทศอะไรทั้งสิ้น ผมคิดว่ากลับกรมกองครับ แล้วก็เลิกทำรัฐประหารซะ ชวนคุยกับผมมีแค่นี้แหละครับผมคุยผ่านพวกคุณยังจะคิดจะทำรัฐประหารอีก มาจากการเลือกตั้ง คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ทำให้ดูแล้ว ประชาชน ศรัทธาของประชาชนเมื่อเกิดกับใครบุคคลไหนพรรคไหนกลุ่มไหนมันเป็นสิ่งที่น่าเชิดชูน่ายกย่องครับในขณะที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชามาจากรัฐประหารเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นยังไง ต่ำลงต่ำลงต่ำลงเพราะคุณไม่ใช่เกิดมาเพื่อทำเป็นนายกรัฐมนตรีคุณเกิดมาเพื่อเป็นทหาร กับกรมกองครับเลิกทำรัฐประหารซะ ผมนี่ไม่ค่อยให้เกียรติคุณเท่าไหร่นะครับโทษก็โทษนะ ผมรักทหารแต่ผมเกลียดทหารที่ทำรัฐประหาร เกลียดจริงๆครับในชีวิตนี้ครับรับไม่ได้ จะมากวักมือให้พวกผมไปคุยกันอีกผมไม่เอาแล้วครับ รัฐประหารเที่ยวที่แล้วก็ชวนพวกผมไปที่กองทัพบกกหอประชุมเสร็จแล้วก็พาพวกผมไปไหนก็ไม่รู้ พอมารู้ตอนหลังอ้อมาถึงปตอวังน้อยซะแล้วทำไมไม่บอกกันนะครับมีทหารถือ M16 2 คนอยู่หลังรถปิกอัพเลยครับ แม่ทำยังกะเป็นศัตรูเป็นเฉลยศึกอะไรทำนองนั้นสาเหตุเกิดจากทหาร กลาโหมไปใช้มันสมองของพวกคุณคิด ยกเลิกกอรมนทหารเลิกยุ่งการเมืองไปเป็นทหาร ทำหน้าที่ให้มัน สุดฤทธิ์สุดเดชในหน้าที่ของท่านอย่ามายุ่งกับการบ้านการเมืองถ้าอยากจะยุ่งก็ไปมาตามวิถีทางมาการเลือกตั้งมาจากพรรคการเมืองผมก็จะยอมรับ นะโทษนะผมไม่ไปคุยกับคุณหรอก ผมคุยผ่าน Facebook Live นี่แหละครับ ผ่านสื่อสารเทคโนโลยีไปหาพวกคุณพวกคุณคือตัวเหตุ สร้างความขัดแย้งเกิดขึ้นในสังคมของประเทศไทยรู้ตัวหรือเปล่า ผมไม่ไปคุยกับคุณหรอกครับผมรู้ว่าพวกคุณไปไหนไม่ได้แล้ว ประชาชนไม่ศรัทธาพวกคุณจริงๆนะครับเขาเกลียดพวกคุณเพราะพวกคุณทำให้เศรษฐกิจตกต่ำทำให้ชาติบ้านเมืองถอยหลังเข้าคลอง ทำให้ชาติบ้านเมืองทำให้เด็กเยาวชนทำอะไรทุกสิ่งอย่างมันไม่ประสบความสำเร็จครับเพราะพวกคุณเป็นทหารทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยไม่ใช่มาปกครองบ้านเมืองครับเข้าใจหรือยัง